ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการ เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
สนับสนุนรายการโดยคอลลาเจนเปปไทด์นำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา เสื้อมือสองมีหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกชมกัน สนใจเพจขวัญเสื้อวินเทจ จะเปลี่ยนทำไมวะ ว้านี่สระอายาวมากเลยนะ
ครับ
ยังไงครับเรื่องนี้
มันมีทั้งหมดอยู่3เรื่องด้วยกัน
ครับ
มันเรื่องเปลี่ยนเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ ก่อนอื่นก็สวัสดีคุณเป้แล้วก็ คุณขวัญแอดเป็ดแอดเสือแล้วก็ทุกคนในห้องแชทนะครับ
ครับ โอ้ ครับ
เรื่องนี้ตั้งแต่ผมสมัยประถมเลยครับ
อืม
ไม่แน่ใจว่าประมาณป.2 หรือป.3 เนี่ย
ครับ
มันเป็นช่วงที่ผมกำลังเด็กๆอะเนาะ ผู้ชายเขาก็วิ่งเล่นไล่จับกัน
ครับ
ประมาณว่าช่วงก่อนเข้าแถวหน้าเสาธงครับเราก็จะมีวิ่งเล่นกันปกติอะครับ
เออ
แต่ว่าเนื่องจากว่าไอ้เรามันก็วิ่งช้าเนี่ยเราก็พยายามหาเส้นทางลัด เพื่อจะวิ่งไป
อืม
ไล่จับเพื่อนให้มันทัน
เออ
ปรากฏว่าขณะที่เปลี่ยนเส้นทางเนี่ย เราก็ไม่ได้เห็นหรอกว่าตรงทางข้างหน้ามีใครขวางมามั่ง
อืม
กำลังวิ่งอย่างเร็วจี๋เลยครับ
ครับ
ปรากฏว่า
ครับ
วิ่งไปจะไปชนกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
เออ
น้องคนนี้ผมให้ชื่อว่าน้องเอแล้วกันนะครับ
ครับ
ไอ้ชนน่ะไม่ชนเปล่า มือ
อืม
ไปประสานกับกำแพง
เออ
แล้วน้องเขาก็อยู่ข้างๆกำแพง
อา
แต่ณตอนนั้นน่ะ ผมวิ่งมาไวผมไม่สามารถเบรกได้เท่ากับว่า
ครับ
น้องไม่สามารถขัดขืนอะไรผมได้ผมเผลอไปจุ๊บเขาครับ
อุ๊ย เออจังหวะมันได้นะ เออ
จังหวะนั้นแหละครับ
แล้วไง
แล้ว ก็หลังจากที่เผลอจุ๊บไปก็ขอโทษขอโพยแล้วก็วิ่งหนีไปต่อครับ
เขิน
ตอนเด็กนั้นเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเนาะ
อืม
ครับ แล้ว เรื่องนี้ก็ผ่านไป
ครับ
<coughs> แล้ว มันก็มีอีก เปลี่ยนหนึ่งก็คือหลังจากที่เล่นวิ่งไล่จับต่อนั่นแหละ
อืม
เผอิญไอ้เส้นทางที่เปลี่ยนนั่นแหละครับทำพิษ มันเป็นช่วงที่อยู่ระหว่าง ข้างกำแพงกับหน้าต่างห้องเรียนครับ
อาๆ
มีพอดีว่าช่วงนั้นนะเขาปิดหน้าต่างอยู่ แล้วตอนที่ผมวิ่งไปปุ๊บเนี่ย นักเรียนในห้องน่ะเขาเปิดหน้าต่างโผล่เข้ามาเนี่ย
อืม
หน้าต่างชนกับคิ้วครับแตกเลยครับ
โอ้ โอ้ ครับอืม
เย็ บไป10 กว่าเข็มได้
โอ้โฮ
เนี่ยแหละครับเปลี่ยนที่หนึ่ง
เออ อื้อฮือเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนโฉมเลยนะเออ
ยังไม่เสียโฉมขนาดนั้นครับ
เออ10กว่าเข็มนี่ก็มีแผลเป็นบ้างล่ะใช่ไหม
นี่ครับอยู่ตรงคิ้ว
อืมๆ
ขวา
ครับ
คิ้วซ้ายสิจะเป็นตัวหารนะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะโดนเรียกไอ้หารไอ้หารนั่นแหละครับ
อาๆอา อืมเป็นเลขมันหมายถึงว่าเป็นหารเครื่องหมายอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นเครื่องหมายหารเลยครับ
เออๆ <chuckles> ครับ
เพราะสมัยก่อนเขายังไม่มีเป็นแบบเลเซอร์ยิงนู่นนั่นนี่ใช่ไหม
เออเป็นรอยเย็บใช่ไหม
เย็บสดๆเลยแต่ว่าตอนนั้นผมไม่รู้สึกตัวแหละเพราะว่ามันชาดิบไปแล้ว
เออๆครับอืมเปลี่ยนที่ 1
กลับบ้านมานี่แม่ร้องจากเลยลูกไปทำอะไรมาเลือดซก
ครับ
เรื่องที่หนึ่งก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ
ครับเออ
อ๋อยัง
ๆอา
มีเรื่องให้ต่อ
อาครับ
หลังจากที่เราเติบโตกันไปแล้วครับ
อืม
ก็มีการมาเขาเรียกว่าอะไรนะ มา เป็นเหมือนกับว่ากินเลี้ยงสังสรรค์ชาว
อืม
อะไรอ่ะ
เออ หมายถึงเลี้ยงรุ่น
นึกไม่ออก
หรือยังไง
ใช่เลี้ยงรุ่นใช่เลี้ยงรุ่น
อาๆๆๆครับเออ
เราก็ไปเจอกับน้องคนที่เราเคยไปจุ๊บกันตั้งแต่ตอนนั้น
อ๋อครับ
แล้วเราก็ แอบได้ยินเขาบอกว่า
อา
เราอ่ะ เขาเคยแอบชอบเราสมัยนั้น
ไอ้ยะเออ
แต่เราไม่รู้เพราะว่าเรายังเด็กอยู่
อามันเด็ก
ตอนนั้นเราก็สมัยกระบวนการ5 ปีเนาะ
ครับ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ถูกต้อง
และซึ่งเขาก็มากับแฟนของเขานะครับ
อืม
เท่านั้นแหละครับจบ
อ้าว <chuckles> คือหมายถึงว่า คือเขามาบอกว่าตอนนั้นที่เราจุ๊บเขาเนี่ย เขาก็แอบชอบเราอยู่ แต่ว่ามันเป็นความชอบแบบเด็กๆเออ
ใช่ แต่หลังจากที่เราจุ๊บแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ความรู้สึกเขาแล้วครับ
ครับ ใช่มันเด็กอะมันเด็กเออเราไม่ได้คิดหรอก
ใช่มันยังเด็กอยู่
นะครับถ้ากลับกันถ้าวันนั้นเขาไม่ได้มากับแฟนแล้วเราก็โสดด้วยแล้วเราเขามาเปิดเผยว่าตอนนั้นน่ะเขาจำเหตุการณ์ตรงนี้ได้นะแล้วเขาก็ชอบเราด้วยอะไรเงี้ย เราจะมีการเขาเรียกว่าสานสัมพันธ์ต่อไหมเออ มีไหมคิดว่า
ถ้าสมัยนั้นมันก็ไม่แน่นะครับเพราะน้องเขาก็
อา หน้าตาดีไหม
ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรประมาณนั้น
นั่นไง
นั่นแหละ
<chuckles> เออแต่ว่าเขาก็มากับคุณแฟนเรียบร้อย นะครับอืมนี่คือเรื่องที่หนึ่ง
ใช่ครับ ครับผม
อา
อ่ะเรื่องที่สองเปลี่ยนเหมือนกัน
ครับ เปลี่ยน
คุณเป้รู้จักเยาวชนสัมพันธ์ไหมครับ
อืมยังไงครับ
กิจกรรมเนี้ยเป็นกิจกรรมของ ตำรวจ
อืม
ที่ประมาณว่า เอาเด็กนักเรียนที่อยู่สมัยมัธยมอะครับ
อืม
มาเข้าค่ายเหมือนกับว่ามาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมาทำความรู้จักกันอะไรประมาณเนี้ยครับ
เออๆครับ
ไม่แน่ใจว่าสมัยนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า
ถ้าเข้าค่ายตอนนั้นผมทันอยู่แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ครับ
เป็นเหมือนกับว่าเฉพาะของกิจกรรมตำรวจเลย
อ๋อ
เขาจะคัดเลือกของแต่ละโรงเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมไม่ยังไม่เคย อืม ครับ
ก็เรื่องเนี้ยจะเป็นอย่างนี้ก็คือสมัยนั้นม.1 ปี1นะครับ
อืม
ผมก็ โรงเรียนผมอะก็ได้รับเลือกให้ไป เข้าค่ายเยาวชนสัมพันธ์นี่แหละ
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรุ่นที่6
อา
แล้วเขาก็จะมีประมาณแบบว่าคล้ายๆเข้าค่ายเด็กๆนักเรียนอะไรประมาณเนี้ยครับก็คือ
อืม
เอา นักเรียนต่างโรงเรียนมาทำความรู้จักกันให้มาทำความสนิทกัน
ครับ
โดยที่ ไม่มีเรื่องพวกบาดหมางใจอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
แล้วบังเอิญมัน มีโรงเรียนอยู่โรงเรียนหนึ่งเหมือนจะเป็นโรงเรียนหญิงล้วนมั้ง
ครับ
ผมก็ไป เข้าตาอยู่คนหนึ่ง
อืม
ซึ่งตอนนั้นเราก็นะ
ครับ
เราใช้ชื่อนึงแหละแต่ว่า เนื่องจากว่าเราคิดว่าถ้าเกิดว่า ชื่อเนี้ย เราจะมีเพื่อนคนนี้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 
อืม
ชื่อนั้นเราจะมีเพื่อนคนนั้นคนนั้นคิดแบบนี้จริงๆนะ
ครับ
ก็ตอนนั้นผมใช้คำว่าผมชื่อต่อ
ครับ
หลังจากนั้นก็คุยสัพเพเหระอะไรสานสัมพันธ์เพื่อนกันปกติ พอจบจากค่ายนี้ปุ๊บ เราก็กลับไปเรียนต่อปกติใช่ไหมครับ
ครับ
ปีที่สองเขาก็จัดกิจกรรมอีก ซึ่งก็มาเจอโรงเรียนนี้อีก แต่ตอนนั้นน่ะ เขาสาวขึ้นแล้ว
อืม
แล้วเราก็จำโครงหน้าเขาไม่ได้แล้ว
ครับ
ซึ่งเขามาทักเราตอนนั้นเรา ใช้ชื่อเดิมไป ต่อเหมือนกัน
อืม
ชื่อเดิมก็คือ แต่ไม่ใช่ชื่อต่อ พอเขารู้ว่า
อา
เป็นเรา
อ๋อ
เขาอะ มาทัก เขาไม่เชิงมาทักเขามาตอบว่าเลยว่า คุณเนี่ยเจ้าชู้นะ
อา
ชื่อนี้ยังจะมาเปลี่ยนเป็นชื่อนี้อะไรเงี้ยโอ้เราผิดอะเราน่าเสียเลย
อ๋อ ครับ
ครับ นั่นแหละครับเรื่องเปลี่ยนที่สอง
อืม อืม
ก็ดันไปเปลี่ยนชื่อเล่นเนาะ
คือ อาใช่ครับบางทีเขาเรียกว่ามันเหมือนกับว่าไม่ซื่อสัตย์หรือสุจริต
ไม่มีความจริงใจให้เขา
อาๆๆใช่ๆไม่มีความจริงใจเหมือนกับ
ประมาณนั้นเลย ใช่
มาแบบ ปลอมตัวมาอารมณ์ประมาณนั้น
งานใช่ประมาณนั้นแหละครับ
เออๆๆครับ
แต่ตอนนั้นเราไม่ได้คิดไงเราคิดว่าเออถ้าเราใช้ชื่อนี้
คิดไม่ถึง
เราก็จำว่าเออแก๊งนี้เรามีคนนี้คนนี้คนนี้ที่เรารู้จักกันอะไรประมาณนี้ครับ
อืม คิดไม่ถึง
อืม
ประมาณนั้นเออ
คิดไม่ถึงว่ามันจะโดนประมาณนี้
ครับเอออ้าว
ครับ
นี่คือเปลี่ยนทำไมว้าเปลี่ยนชื่อทำไมว้า
ใช่
<chuckles>
เรื่องที่สอง
เออๆครับ
เรื่องที่สามก็เปลี่ยนเหมือนกันครับ
เปลี่ยนอะไรครับ
อ่าอันนี้เป็นมัธยมเหมือนกันประมาณมสองเทอมต้น
ครับ
ก็เพื่อนในห้องเนี่ยรู้จักกันเป็นเพื่อนสาวคนหนึ่งที่เราแอบปิ๊งมานานแล้ว
อืม
แล้วมีวันหนึ่ง เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะไปบอก ชอบคนเนี้ย แต่ปรากฏว่า เพื่อนผู้หญิงเขาเข้ามาประกาศบอกว่า เดือนหน้าเขาต้องย้ายโรงเรียนแล้วนะ
เออ ครับ
เพราะว่าที่บ้านเขาเปลี่ยน งานเปลี่ยนตำแหน่งเขาเลยต้องโยกย้าย จากที่โรงเรียนนี้ไปอีกโรงเรียนหนึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นต่างจังหวัดไปเลย
ครับ
ครับ เท่ากับว่าผมก็แห้วไปตามระเบียบ
อีกแล้วเออ
จากที่เคยจะบอกชอบเขา
ครับ
เป็น ไม่ได้พูดอะไรเลย
อืม
นี่นะครับเปลี่ยนเรื่องที่สาม
อื้อฮือ เปลี่ยนที่อยู่
ใช่เปลี่ยนที่
เออเปลี่ยนสถานที่มันกลายเป็นว่า
เปลี่ยนไปแล้ว
รู้งี้น่าจะ พูดหรือจะบอกเขาไปดีกว่ามันสายเกินไป
ใช่
เออ
ควรน่าจะบอกไปตั้งแต่ตอนเริ่มแรกแล้ว
แต่ผมเข้าใจนะ
ปล่อยเวลาซะนาน
เออแต่ผมเข้าใจนะคุณออทั่มเพราะว่าในยุคนั้นเราอยู่รุ่นเดียวกันบางทีความกล้ากับเพศตรงข้ามเนี่ยมันไม่เหมือนยุคนี้ มันมีความอายมันเยอะอะมันไม่กล้าพูดอะบางทีเรามองเขาเนี่ยแล้วก็หันมามองปุ๊บเราก็ตกใจนะเฮ้ยเฮ้ยมองอะไรวะเราแล้วบางทีเพื่อนเออ
ใช่ครับ ใช่ใช่ หันไปทางอื่นด้วยซ้ำ
บางทีเพื่อนรู้นะว่า ไอ้ออทัมเนี่ยมันชอบผู้หญิงคนนี้นะแล้วเพื่อนมาแซวว่าออทัมมันชอบคนนี้เอ่ยชื่อมานะเราก็ทั้งที่เราชอบแต่เราก็จะเขิน้
โอ
โอ๊ยไม่ได้ชอบนะ
ไปทุบเขาไปเตะไปตีโอ้โห
เอ อ อารมณ์ประมาณนั้นเข้าใจ
ไม่ล้อทำไม
ใช่ๆเข้าใจเข้าใจแต่สุดท้ายรู้อย่างงี้
นั่นแหละ
บอกตรงๆไปแล้วก็ดีกว่า
ใช่
เออ
เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ควรรีบๆตัดสินใจนะครับก่อนที่มันจะกลายเป็นแบบเนี้ยเลยเถิด
อืม ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องครับก็ถ้าเราตัดสินใจถ้าวันนั้นเขาอาจจะไม่ตอบ
ครับผม
Say yes มาเราก็อาจจะได้รู้ว่าเออมันก็จะได้แบบสบายโล่งไปใช่เปล่าไม่มาต้องมาเสียดายรู้อย่างงี้น่าจะพูดน่าจะถามไปเสียดีกว่า
ใช่ใช่
เออผมเชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่ยุคเนี้ยน่าจะเป็นคนรุ่นเดียวๆกันเนี่ยนะน่าจะเข้าใจถึงยุคนั้นว่ากับการที่เรา
ใช่ครับ
ชอบใครสักคนหนึ่งหรือ เวลาที่มันแค่แวบเดียวแค่วันเดียวแค่ช่วงชั่วโมงเดียวหรือว่าเสี้ยววินาทีเดียวเนี่ยมันก็เปลี่ยนชีวิตของคนเราได้ ดังนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
เราอย่างที่คุณออทั่มพูดถูกต้องเลยครับอยากจะทำอะไรลงมือทำแล้วก็รีบทำซะ นะถ้าสิ่งนั้นมันไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะนึกออกปะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าคุณอยาก่
ใช
จะมีอะไรกับเขาแล้วคุณไปปั้มเขาเลยอันนี้ไม่ใช่ไม่ได้นะ
อันไม่แนะนำ
<laughs> เออ
อันนั้นยับยั้งชั่งใจนิดนึงครับผม
เออ ครับเออนั่นก็คือ3เปลี่ยน นะครับที่ทำให้ยังมีความ
ใช่ครับ
อยากย้อนเวลากลับไปได้ ใช่ไหม ขอบคุณมากๆนะคุณออทั่มที่เอาเรื่อง
ครับผม
จะเปลี่ยนทำไมว้ามาเล่าให้พวกเราฟังถือว่าก็ทำให้ผมแล้วก็ใครๆอีกหลายคนก็ชุ่มกระชวยดีกว่าย้อนเวลากลับไปในยุค ที่เป็นกำลังเริ่มโตอ่ะเริ่มแบบ กำลังแบบ เพศตรงข้ามอะไรแบบเนี้ย
ใช่
นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรแบบเนี้ย มาเล่าได้นะ
ครับผม
นะครับแค่นี้ก็ขอบคุณมากๆแล้วที่สละเวลาแล้วก็มาเล่าให้เราฟัง
ครับผมขอฝากงานหน่อยได้ไหมครับ
ก่อนจะวางสายไป ได้ครับ มีผลงานอะไรฝากได้เลยฮะ
ผมฝากรายการพี่เอ๋ชบาแก้วอะครับ
พี่เอ๋ครับ
ใช่
อืม
ของพี่เอ๋เนี่ยปีหน้าจะเปลี่ยนเป็นจัด2 วันก็คือ วันพุธจะเป็นของ
อืม
คุณยายชบาเล่าเรื่องผี
ครับ อืม
สามทุ่มครึ่ง
ครับ
ถึงเที่ยงคืนครับ
อืม
วันพฤหัสก็จะเป็นพี่เอ๋ชบาแก้วสามทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนเหมือนกันครับ
อา ครับอืม
ครับกับอีกรายการหนึ่งก็คือลอยอังคารครับ
อ๋อกับน้องตุ๊กติ๊ก
จัดวันเสาร์อาทิตย์ ใช่
ครับ
เสาร์อาทิตย์ เริ่มสองทุ่มถึงเที่ยงคืนครับ
ครับ
จะเริ่มเปลี่ยนวันตั้งแต่เสาร์เนี้ยเป็นต้นไปครับ
อืม อ๋อครับ
ครับผมฝากติดตามด้วยกันนะครับ
เออ ได้ฮะก็น่าจะมีคนติดตามอยู่เยอะเหมือนกันนะของพี่เอ๋ชบาแก้วแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมก็ อาจจะได้ไปเจอพี่เอ๋ เนาะที่ร้านเดสกะใช่ไหมเออนะครับ
ครับ เนาะอีสานเด็ดกะ
อา
ครับผม
โอเคนะครับขอบคุณคุณออทั่มด้วยนะ
ขอบคุณเช่นกันครับ
แล้วก็ก่อนวางสายไปดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
เช่นกันนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ